ดีคุณผู้ชมทุกท่านเลยนะครับตอนอยู่กับผมนะทุกคนวันนี้ผมจะมาเล่นเกม Free Fire ตอนนี้เสียงดังไปหน่อยเพราะว่าแบบเออเกมมันเสียงดังผมก็เลยแบบต้องเสียงดังมั่งวันนี้เราจะมา วันนี้เราจะมาดัน rank เช่นเคย วันนี้เราก็อย่าเออผมเพิ่ง ผมเพิ่งได้ skin ปืนใหม่มาเออใช่ skin ปืนใหม่นะครับผมกิจกรรมนี้เข้ามาแล้วนะครับผมทุกคนสามารถไปดูได้นะครับผมนี่ก็ผม skin ปืนใหม่ ของเวกเตอร์คู่นะครับผมผมเพิ่งหาเพชรได้แค่หนึ่งเม็ดเองโอ้โห เลยเนี่ยได้เลย มีการนี้เลยเนี่ยท่านี้ยังไม่เข้ามานะอย่าใจเย็นใจเย็นนะใจเย็นก่อนนะครับท่านี้ยังไม่เข้ามาเนี่ยท่านี้ เล่นไปห้าสิบทีเนี่ย โอเคครับผมเรา
We all deserve the truth.
นี่ครับผมท่าค้างไปครับผม คุณสามารถสุ่มได้มีอาวุธ แล้วก็นี้โทเค็นแรกนะครับผม
We all deserve the truth.
เจ็บเลยตี โอ้เอาไปสุ่มทุกคนเอาพวกนี้ออกนะครับผมแล้วทุกคนก็จะได้อันนี้เหมือนผม แบบไม่ต้อง ไม่เชื่อเลยพอเราหมุนมันก็ไม่ มันแปลงร่าง หมุนแปลงร่างก็มีอยู่ โอเค ครับผมดู ตั้งคีย์หัวแตก โดยเล่นจากว่า กูว่าดีกว่า สิ่งที่สวยที่สุดก็คือตัวเวกเตอร์คู่นะครับผมที่ทุกคนอยากได้นะครับผมก็ไปหาก้าวเพชรมาเออใช่ แล้วก็สองอันนี้ออก หลังจากนั้นทุกคนก็จะได้ตัวเวกเตอร์คู่กับผมมันผมมันนี้เลย มาแล้วหนึ่งมาแล้วหนึ่งโอ้ฟก เขาไม่กดก็เออกดอย่างนี้ครับผมทุกคน เตะออกครับผม คนเดียวก็ได้ ไปคนเดียวก็ได้กูไปคนเดียวก็ได้ไม่ต้องมีกูก็ได้ แบบโซโล่แบบทุกคนก็แบบพวกไปโซโล่แบบไม่ต้องไปโซโล่คนเดียวไม่ต้องจับคู่นะไปเลยไปเลยเอาไปโซโล่ฮะ เอาไปคนเดียวฮะ บอกเลยแต่วิกเตอร์คู่โคตรสวยอะแบบมีสี แบบมีอยู่สองสีอะ เดี๋ยวตอนที่ผมอยู่ป ห้าเดี๋ยวผมจะเออ ตอนนี้ผมอยู่ปสามอยู่ใช่ยังเด็กอยู่อะผมว่าแบบเสียงมันดังอยู่ปรับปรับเสียงปรับเสียงมันเสียงอะไร ผมได้ยินเสียงหมูยางโอเคนะ ไปเลยครับ เค ซีแม่ ไป เค ซีคู่นะอืม โอเคนะครับผม หมาแม่งขึ้นมานอนข้างบนนะทุกคน ขี่ในโม่ ขี่ในโม่หมาแม่งขึ้น แบบตอนที่มันใช้ต้องมาที่ถือมันมันขึ้นมานอนนะแล้วแบบ แล้วผมก็เกลียดมันเนี่ยเพื่อนเนี่ยเพื่อนมีเยอะเลยเดี๋ยวโอเค เพื่อนวิ่งสโลว์หมด ยกเว้นแต่กูที่วิ่งแบบไม่ค่อยจะสโลว์โอ้เน็ตเก้าเก้าบวก เน็ตมึงอยากเก้าเก้าบวกคนเขาเล่นเกมอยู่ เรียบร้อย เน็ตมึงมาดิวะ เนี่ยโอ้ยเหี้ยดูตอนที่กูเจอศัตรูแม่งก็เก้าเก้าบวก ตอนที่กูไม่เจอแม่งก็ห้าสิบ ตอนนี้นะครับผมเมื่อผมโดนยิงไปหลายคนอยู่ เหมือนกันนะเออใช่ ดูดิตอนที่กูชาร์จศัตรูปุ๊บแม่งก็มาเต็มเลย เอามึงขึ้นเอามึงขึ้นกูลงอ่ะมึงขึ้นกูลงอ่ะกูขึ้น
First blood.
มึงขึ้นกูขึ้น เอาน้องเบ้าน้องเบ้าจะยิงทำไมนี่น้องเบ้า จะยิงซ้ำนี่น้องเบ้าน้องช่วยกูด้วยช่วยกูด้วย
Double kill.
ลงอย่างนี้ไม่ช่วยกูไอ้โง่
Triple kill.
มันแบบเออเนี่ยทุกคนดูเน็ตดิแม่งโอ้ยตอนที่กูใช้แม่งก็ก็บวกแม่งอะไรวะกูเบื่อเน็ตว่ะ เล่นพี่เรนมากผม Free Fire Max เออก็แบบ Free Fire Max มันเข้ามาในไทยแล้วแต่มันยังโหลดไม่ได้นะเพราะว่าอะไร ถ้าเราจำเป็นต้องโหลด Free Fire Max นะครับผมไม่ต้องโหลดเลยแบบ ใช้มาตรฐานที่เรามีแบบ มันต้องลงทะเบียนนะใครที่อยากโหลดมันต้องลงทะเบียนด้วย ก็คีย์ทะเบียนผมมาถึง สี่สี่หนึ่งสองที่ สี่สิบ เจ็ดทีคืออะไร อ๋อโอ้ วันเน็ต ขอเน็ตจากเก้าเก้าบวก ห้าห้าโอเค แบบนั้นหัวเราอะแบบ
First blood.
โอ๊ย
Double kill.
วะใครยิงวะเดี๋ยวยิงหัวมันแตก
Double kill.
ขอโทษนะปืนมัน ปืนมันลั่นปืนมันลั่นไปตรงหัวเองขอโทษเลยละกัน ดูดิดูดีทำไปเติมทำเติมแต่จริงๆเขาก็เติมอะไรผมก็แบบเออผมก็สายฟรีอะเออ สายฟรีรอกิจกรรมเข้ามาแบบ โอ้ย โอ้ my god เฮ้ยมันมาจะไม่มีตัวรอดแล้วฮะ เฮ้ย ร้อนอย่ายิงดิ เดี๋ยวกูเดี๋ยวกูชักปืนยิงแม่งเอ้า ช่วยกูด้วยกูเข้ามาหลบแล้วแต่มันยังยิงได้ โอเคมีเพื่อนที่ล้มแล้วเพื่อนก็ตายไปแล้วนะครับผม เดี๋ยวผมตาม พี่การินสี่สิบปีครับผม
ช่วยด้วย
พี่การินพี่การินเรานะครับผมยังอยู่นะครับผม
ช่วยด้วย
โอเค
First blood.
ก็
เยี่ยมเลย
ตายหาไปละกู ตายหาไปละกูดิ เพื่อนมันเพื่อนมันคาลงมาแล้วอ่ะทุกคน
Double kill.
แบบร้องหัวแตก ขอโทษนะพอดีลูกกระสุนมันลั่นใส่หัวเอง แม่เมื่อกี้มันก็ร้อง อืม ตอนก่อนเนี่ยแบบเออแบบแบบเออมันก็แบบเออมันก็เออ easy เกินไปหรือเปล่า กูตาเดียวดิกี่นาทีวะ กี่นาทีวะทุกคน สิบสิบนาทีฮะทุกคนตาเดียวสิบนาที ขอให้เพื่อนมีที่ชุบชีวิตฮะเพื่อนมีประกันชีวิต เพื่อนมีประกันชีวิตแต่โอเคดีดีมากมากเลย
First blood.
มึงถือประกันชีวิตตอนไหนกูยังไม่เห็นมึงถือเลยเพื่อน
Double kill. Double kill.
โอ้ยรู้งี้กูฆ่าตัวตายแล้ว
ขอโทษ เยี่ยมเลย
มันไปมันก็เดินได้ดีกว่า อืมอร่อยเหมือนกันนะนี่ ตาเดียวเล่นโคตรนานเลยทุกคนคิดดู โอ้ อืม
First blood.
ไหนล่ะโว้ยมันอยู่ไหน นายเจ๋มันอยู่ไหนนายเจ๋นายเจ๋ ไหนมันอยู่ไหนไหนไหนเจ๊นายเจ๋ มาเลยนะเจ๊นายเจ๋
Triple kill.
คลิปนี้ขอจบเพียงเท่านี้นะครับผมผมไม่เล่นแค่ตาเดียวนะครับผม ก็คือขอโทษพวกกัน ขออภัยทุกคนเลยนะครับผมเพราะว่าผมเล่นได้แค่นี้นะครับ งั้นก็ลาก่อน